หุ่นกระบอกของไทยเต้นได้งามแล้วยังดูคล้ายเด็กหุ่นตัวเล็กนิดเดียวช่างปราดเปรียวเหมือนดังผู้ใหญ่ช่างน่าขำเหลือใจหุ่นนั้นใครเขาทำให้เต้นตั้งแต่เช้าถึงเย็นหุ่นน่าเป็นยังเต้นไม่เหนื่อย หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิด
หุ่นเรื่อง อาหารวิเศษ
ยอยักษ์นี่จะดุร้ายยักษ์ชอบใจร้องให้คนชม ยอยักษ์ไม่ทุกข์กระทมไม่มีใครชมร้องไห้แงแง โอ้ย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 ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยใครใครมาทำให้มันร้อนขนาดนี้เราไม่ชอบอากาศร้อนไหนไหนไหนดูลงไปหาดูสิใครทำ โอ้เจ้าดวงอาทิตย์นี่แน่ๆเลยว้ายวันนี้ทำไมเจ้าถึงได้ร้อนขนาดนี้ ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องจัดการกับเจ้า มาเลยเจ้าดวงอาทิตย์ฉันจะกินเจ้าณบัดนี้เลยอ้าว สะใจจริงๆไม่ร้อนแล้ว โลกนี้เป็นของเรามืดตึ๊ดตื้ออากาศเย็นสบาย เดี๋ยวนี้เราจะไปนอนแล้วล่ะ เย็นละเย็นละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยเมื่อกี้อะแต่ทำไมตอนนี้มันมืดตื้อๆแบบนี้อะ ลุงครับ ทำไมมันมืดตื้อๆอะมันเกิดอะไรขึ้น นั่นนะสิ เออทำไมมันมืดนะฮะ ดวงอาทิตย์หายไปไหน อยู่ๆก็หายไปเลยอะเมื่อกี้ตากำลังปลูกข้าวอยู่อะมืดตื้อๆแล้วจะทำยังไงอะฮะ เกิดอะไรขึ้น เออ หนูรู้ค่ะ หนูรู้ค่ะ เมื่อกี้นะคะ หนูเห็นเจ้ายักษ์ตนนึงอะค่ะ หนูเห็นเจ้ายักษ์ตนนึงนะคะมันมันคาบดวงอาทิตย์ไปอะค่ะ แย่แล้วทำอย่างนั้นได้ยังไงอะทุกคนจะต้องเดือดร้อนนะสิ นั่นนะสิ จะทำยังไงดีอะฮะ เออ อืมคิดไม่ออกเลยอะ ใครจะไปขอดวงอาทิตย์คืนมา เอ้ยไม่เอาไม่เอา ไปขอดวงอาทิตย์ไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวยักษ์มันจับกินเอา ไม่ผมก็ไม่ไปหรอกครับ
ก้องเอง เดี๋ยวก้องจะไปขอดวงอาทิตย์จากยักษ์กลับคืนมาเองครับ
ไม่ได้นะก้อง ก้องไปไม่ได้นะ ก้องอย่าไป มันอันตราย ยักษ์ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเขาก็กินก้องหรอก เออนั่นนะสิ เราว่าอย่าไปเลยลูกก้อง ก้องยังเล็กอยู่ไปไม่ได้หรอก
ถ้ากล้องไม่ไปเอามา ดวงอาทิตย์ก็อยู่ในปากยักษ์ แล้วเราก็จะอยู่ในความมืด ต้นไม้ย้อยใหญ่ก็จะล้มตายกันนะครับ
เออเอาอย่างนั้นเหรอหนูกล้าไปเหรอลูกเอาอย่างนั้นก็ได้ลองดูนะ เออ เออแต่เราก็เป็นห่วงก้องอะนะ เออไปไปลูกงั้นลองดูถ้าไม่ไหวอ่ะหนีเลยนะลูกนะวิ่งหนีเร็วๆเลยนะ
ได้ครับ ผมรับปากจะเอาดวงอาทิตย์กลับคืนมาให้พวกเราให้ได้ครับ
นางฟ้าได้ยิน เสียงน้องกล้องเป็นผู้กล้าหาญที่จะไปเอาดวงอาทิตย์คืนจากยักษ์ นางฟ้าก็เลยมาหากล้อง กล้อง กล้อง โอ้ย กล้องจะไปอ่ะ กล้องจะไปสู้กับยักษ์ไม่ได้นะ กล้องต้องเอานี้เลย เอาอาหารชิ้นนี้นะ ก่อนที่กล้องจะไปสู้กับยักษ์ กล้องจะต้อง กินมันก่อน แล้วถึงจะมีพลัง แล้วจะถึงจะไปสู้กับยักษ์ได้
มันคืออะไรเหรอครับ
มันคืออาหารวิเศษไงนะ น้องก้องเอาติดตัวไปด้วย ขอให้
ว้า ว ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะ โชคดีนะน้องก้อง บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
จ้า ฮ่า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 โอ้ยอากาศดีที่สุดเลย ไม่มีใครมาทำให้เราร้อนอีกแล้ว โลกนี้เป็นของเรา เราชอบความมืด เราไม่ชอบความร้อน <laughs> นอนให้สบายดีกว่า
เจ้ายักษ์
โอ๊ยใครมาเรียกเราเนี่ย
เจ้าจงคายดวงอาทิตย์ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ามาสั่งเราได้ยังไงโอ้เรากินเข้าไปแล้วเราไม่คืนหรอก เพราะว่าในโลกนี้เราอะ แข็งแรงที่สุดไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ <laughs> คอยดูนะเราจะแสดงพลังของเราให้ดู เราจะยกช้างทั้งตัวให้เจ้าดู อ่าเจ้าช้างวันนี้เลยเอาหนึ่งสองสามอุ๊บเห็นไหมสบายสบายเรายกช้างได้เจ้าละยกได้ไหมล่ะ <laughs>
ข้าก็ยกได้เหมือนกัน เจ้าลองดูคอยดูข้านะ เดี๋ยวละเดี๋ยวเราจะแสดงให้เจ้าดู แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะ
ได้เจ้าจะทำอะไรนะ
เอ๊ะ นางฟ้าให้อะไรเรามานะ ลองชิมสักคำหนึ่งก่อนดีไหม อืม อืมอร่อยเหมือนกัน
อุ๊ย
เจ้ายกไปตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ช้างตัวใหญ่ฉันยกมือเดียวเนี่ย
เจ้าดูข้านะข้าจะยกช้างสองตัวให้เจ้าดูเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อเราแข็งแรงที่สุด
เจ้ารอดู
จะลองดูไม่เชื่อไม่เชื่อ
อึ๊บ อืด อื
โอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ย
ดจุ่ม
เด็กคนนี้ยกสองตัวไม่ได้
ข้ายกช้างได้ตั้งสองตัวนะ
ไม่ยอมไม่ยอมเราต้องแข็งแรงที่สุดมาเลย ไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเราจะ
เจ้ามีอะไรมาแสดงให้ข้าดูอีกไหมล่ะ
มีสิเดี๋ยวเราจะผลักภูเขาให้เจ้าดูโอ้มาเลยมาดูเราแข็งแรงที่สุดเดี๋ยวเราจะ ทำอะไรให้ดูนี่นะเราจะผลักภูเขาให้ดูทั้งลูกเลย เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ภูเขาภูเขาเคลื่อนที่ได้ <laughs> เราแข็งแรงที่สุด
โห เจ้ายักษ์เก่งมากเลย แต่เราเก่งกว่า
ไม่จริงไม่จริง
เจ้าคอยดูเรานะ
ได้เลยมีอะไรมา
สักครู่นะ
เราจะคอยดูซิว่าเจ้าจะแข็งแรงจริงหรือเปล่า
ข้าจะกินอาหารของนางฟ้า
อุ๊ย
งำ <laughs> เจ้ายักษ์เจ้าคอยดูข้านะ
ได้เลยไม่มีใครสู้เราได้อยู่แล้ว
เจ้า เจ้าย้ายภูเขาแค่ลูกเดียวเจ้าดูข้าข้าจะทำสองลูกให้เจ้าดูเลย
อุ๊ย
เอี้ย
อุ้ย
เอี้ยเอี้ย
โอ้ยเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงตัวนิดเดียวทำได้ขนาดนี้เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราโกรธมากตอนนี้เราโกรธมาก ไม่ยอมไม่ยอม ดูนะ
เจ้ามีอะไรมาโชว์ข้าอีกไหมเจ้ายักษ์
ข้าโกรธมากโอ้ยโกรธมากเลยเราโกรธมากมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเราแข็งแรงที่สุด ไม่ยอมเราจะเป่าก้อนเมฆออกไปให้หมดเลยไม่ให้ฝนตกชาวนาจะได้ไม่ต้องทำนาไม่มีน้ำฝนทำนา มาเลย
อย่าเจ้ายักษ์เจ้าอย่าทำอย่างนั้น
ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องห้ามเราจะเป่า
ชาวนาจะไม่มีฝนนะเจ้ายักษ์
เราจะเป่าเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องห้าม
เจ้าอยากทำนักใช่ไหม
อยากทำสิ
เป่าเลย
ได้
เป่าเลยสิ
ได้โอ้ปู ปู เอ้ย
และเจ้าคอยดูทีข้าบ้างนะข้าจะเป่าให้เจ้าดู
มีอะไรอีกล่ะ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเหรอ
งำ
โอ้ เมื่อกี้ดวงอาทิตย์ออกจากปากเราไปแล้วอะ
งำข้าพร้อมแล้วเจ้ายักษ์
มีอะไรมีอะไร
อุ๊บ
ดวงอาทิตย์ไปแล้ว
ว้าว
โอ้โอ้
ฮ่าเจ้ายักษ์หายไปแล้ว เราได้ดวงอาทิตย์กลับคืนมาแล้ว
ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยเด็กๆชัยโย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 
ดีใจจังเลยได้ดวงอาทิตย์กลับไปให้หมู่บ้านของเราแล้ว มาแล้วครับ ทุกคนกล้องกลับมาแล้วครับ กล้องได้ดวงอาทิตย์กลับมาให้ชุมชนหมู่บ้านของเราแล้วครับ
โอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมาก ก้องทำได้แล้วก้องขอดวงอาทิตย์คืนมาได้จริงๆด้วย พวกเรามองดูสิพวกเรา โอ้ยน้องก้องทำได้แล้วสำเร็จแล้ว เก่งมากเลยกล้าหาญจริงๆเลย โอ้นั่นนะสิทำไมถึงทำได้ล่ะน้องก้อง
ที่ก้องทำได้ในครั้งนี้ ก็เพราะอาหารวิเศษของนางฟ้าที่ทำให้ก้องมีพลัง แข็งแรง
อาหารวิเศษฮะ อาหารวิเศษฮะอาหารวิเศษ อาหารวิเศษมันคืออะไรอะฮะก้อง หนูได้มาจากไหนลูกเหรออาหารวิเศษอะเราก็อยากได้บ้างนะเนี่ย
จากนางฟ้านี่ไง นางฟ้าให้อาหารวิเศษขอให้ก้องไปไง และทุกคนอยากทราบใช่ไหม ว่าอาหารวิเศษนั้นคืออะไร อาหารวิเศษที่นางฟ้าให้ก้องก็คือข้าวที่ทุกคนทานที่บ้านทุกคนนั่นแหละ
โอ้อย่างนั้นเองเหรออาหารวิเศษที่แท้ก็คือข้าว ข้าวเหรอ ข้าวที่เราทานทุกวันทุกวันมันเป็นอาหารวิเศษเหรอนี่อุ้ยรู้อย่างนี้นะต่อไปนี้เราจะจะทานข้าวทุกมื้อแล้วก็ต้องรับประทานข้าวให้หมดเลยดีใจที่สุดเลยอาหารวิเศษก็คือข้าวว้าวว้าวว้าว
อีขอบคุณนะครับนางฟ้าขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยพวกเราได้พระอาทิตย์คืน
ขอบคุณจริงๆเลยครับที่ช่วยเหลือพวกเรา เราจะได้มีแรงและจะได้มีพลังไปปลูกข้าวต่อไปลูกไปขอบคุณนางฟ้าแล้วเราแยกย้ายกันกลับบ้านไปทำงานต่อกันดีกว่านะ
บ๊ายบาย
จบแล้วค่ะเด็กๆอาหารวิเศษคืออะไรคะ ใช่ค่ะข้าวนั่นเองเพราะฉะนั้นเด็กๆรับประทานข้าวให้หมดนะลูกนะเรากว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยต้องใช้เวลาใช้แรงงานนะคะต้องใช้ความพยายามในการปลูกข้าวเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเห็นคุณค่ารับประทานอาหารให้หมดเกลี้ยงเลยนะ จะได้มีพลังเหมือนน้องก้องไงแล้วพบกันใหม่ค่ะ
หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิดหุ่น